สำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะคะ มุ่งพัฒนาหลักสูตรการเรียนการสอนของนักศึกษา ผ่านการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โดยร่วมกับบริษัทโฮมโปรดักชั่นเซ็นเตอร์จำกัดมหาชนค่ะ ดร.อกนิษฐ์ คลังแสง รองเลขาธิการคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ลงนามความร่วมมือกับบริษัทโฮมโปรดักชั่นเซ็นเตอร์จำกัดมหาชน เพื่อร่วมกันพัฒนาหลักสูตรสาขาการจัดการธุรกิจค้าปลีกของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส ในประเภทสาขาวิชาพาณิชยกรรม สาขาธุรกิจค้าปลีก ซึ่งนักศึกษาที่จะเข้าฝึกประสบการณ์วิชาชีพกับสถานประกอบการ จะต้องมีความพร้อมความเข้าใจในกฎเกณฑ์ เคารพกติกาของสถานประกอบการ มีวินัยและมีบุคลิกภาพที่ดี นอกจากนี้นะคะ นักศึกษาที่เข้าฝึกประสบการณ์ จะได้รับสวัสดิการเช่นเดียวกับพนักงานประจำ เช่น ค่าตอบแทนการทำงาน ค่ารักษาพยาบาล เบี้ยขยัน ประกันอุบัติเหตุ และเครื่องแบบพนักงานเป็นต้นค่ะ